สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ เนื่องจากช่วงนี้ เรายังอยู่ในการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิดอยู่นะคะ และกระทรวงศึกษาธิการก็ได้เลื่อนการเปิดเทอมของของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ ออกไปเป็นวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ ทางโรงเรียนก็ได้วางแผนและเตรียมการไว้ล่วงหน้า โดยการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ขึ้นนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่ออยากเติมเต็มและเสริมบทเรียนให้กับนักเรียนนะคะ เพื่อให้มีความพร้อมสำหรับการเรียนในชั้นเรียนต่อไปนะคะ และนักเรียนเก่าก็จะได้รื้อฟื้นความรู้เดิมๆนะคะ และนักเรียนใหม่ก็จะได้คุ้นชินนะคะ กับการเรียนผ่านระบบออนไลน์นะคะ และที่สำคัญนะคะ ทางโรงเรียนของเราก็ต้องการให้ครูนะคะ และก็นักเรียนได้ทำความรู้จักกันนะคะ และก็มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อการจากการเรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็สัปดาห์หน้าโรงเรียนของเราก็จะมีการไลฟ์สดนะคะ และผู้ปกครองกับนักเรียนก็สามารถเข้าไปกดดูได้เลยนะคะ แล้วก็เข้ามาสอบถามในรายละเอียดต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นบทเรียน สอบถามเรื่องต่างๆ ค่าเทอมนะคะ การจัดซื้อหนังสือสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ผ่านระบบออนไลน์ในการไลฟ์สดทางผ่าน เฟซบุ๊ก นะคะ ทีนี้เด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูออนมีบทเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการทบทวนการนับเลข หนึ่งถึงสิบ นะคะ แล้วก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการจับคู่ภาพกับจำนวนตัวเลขนะคะ ของชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งนะคะ โดยคุณครูกรณิสภาเสนจันทึก พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูออนจะพาเด็กๆร้องฝึกร้องเพลง หนึ่งถึงสิบ ก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด มีทั้งแปดและเก้าสิบ มีทั้งแปดและเก้าสิบ นับอีกที นับอีกที หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด มีทั้งแปดและเก้าสิบ มีทั้งแปดและเก้าสิบ นับอีกที นับอีกที เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อ่า ผ่านจากการร้องเพลงแล้ว เด็กๆสามารถให้คุณพ่อคุณแม่ฝึกสอนร้องเพลงตัวเลขได้นะคะ หรือศึกษาจาก YouTube ก็ได้นะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มฝึกอ่าน หนึ่งถึงสิบ กันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เริ่มเลยนะคะ เลขหนึ่ง เด็กๆอ่านตามคุณครูออนค่ะ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสอง เลขสาม เลขสาม เลขสี่ เลขสี่ เลขห้า เลขห้า เลขหก เลขหก เลขเจ็ด เลขเจ็ด เลขแปด เลขแปด เลขเก้า เลขเก้า เลขสิบ เลขสิบ สิบมีหนึ่งกับศูนย์ เด็กๆอ่านตามทันไหมคะ ทีนี้คุณครูออนจะมาบูรณาการนะคะ การฝึกอ่านตัวเลขอาราบิกหนึ่งถึงสิบ บูรณาการเป็นการฝึกอ่านตัวเลขหนึ่ง เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะวันนี้ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มนับกันเลยค่ะ วันว่าหนึ่ง เด็กๆอ่านตามคุณครูออนนะคะ วันว่าหนึ่ง two ว่าสอง two ว่าสอง three ว่าสาม three ว่าสาม four ว่าสี่ four ว่าสี่ five ว่าห้า five ว่าห้า six ว่าหก อีกครั้งหนึ่งค่ะเด็กๆ six ว่าหก seven ว่าเจ็ด seven ว่าเจ็ด eight ว่าแปด eight ว่าแปด nine ว่าเก้า nine ว่าเก้า ten ว่าสิบ ten ว่าสิบ สิบมีหนึ่งกับศูนย์ เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปเราจะมาฝึกการจับคู่ภาพกับจำนวนตัวเลขนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ การจับคู่ภาพจำนวนกับตัวเลขนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้การจับคู่ภาพนะคะ จะมีรูปภาพแล้วก็ให้เด็กๆจับคู่ภาพกับจำนวนตัวเลขนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ เลขหนึ่ง จะต้องคู่กับสิ่งของหนึ่งอย่างใช่ไหมคะ วันนี้เราจะโยงเส้นเลขหนึ่งมาหาสิ่งของที่มีหนึ่งอย่างก็คือ N N N อะไรคะที่มีหนึ่งอย่างก็คือผลของฟักทองใช่ไหมคะลูก เราก็เอาดินสอจิ้มตรงเลขหนึ่งแล้วก็ลากเส้นเฉียงลงมาหารูปฟักทองในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะได้จับคู่ภาพกับจำนวนตัวเลขนะคะ เลขหนึ่งคู่กับฟักทองหนึ่งผลนะคะ ต่อไปตัวต่อไปจะโยงเส้นเป็นเลขสองนะคะ เลขสองต้องคู่กับจำนวนสิ่งของสองอย่างนะคะวันนี้คุณครูใส่ผลแอปเปิลไปสองผลเด็กๆมาช่วยกันนับผลแอปเปิลนะคะนับหนึ่ง สองอ่ามีแอปเปิลสองผลเราก็โยงแอปเปิลมาหาตัวเลขสองโยงเส้นเฉียงลงมานะคะ ให้มันคู่กันก็คือตัวเลขกับจำนวนนั่นเองนะคะก็จะได้การจับคู่ภาพที่ถูกต้องนะคะ เลขหนึ่งคู่กับของหนึ่งอย่างเลขสองคู่กับของสองอย่างนะคะเด็กๆเข้าใจหรือยังคะ ทีนี้เรามาดูเลขตัวต่อไปนะคะ เรามาดูเลขสามกันบ้างนะคะเลขสามจะต้องคู่กับจำนวนสิ่งของสามอย่างใช่ไหมคะวันนี้คุณครูนำเป็นผลส้มมาแทนจำนวนเลขสามนะคะเรามานับผลส้มพร้อมๆกันนะคะเด็กๆเริ่มเลยค่ะ หนึ่ง สอง สามเราก็โยงเลขสามมาหาส้มสามผลนะคะนี่คือการโยงเส้นจับคู่ภาพนะคะจำนวนกับตัวเลขนะคะต่อไปเลขสี่คุณครูแทนเลขสี่ด้วยจำนวนผลแอปเปิลแอปเปิลสี่ลูกนั่นเองเรามานับแอปเปิลพร้อมกันนะคะลูกที่หนึ่ง สอง สามและสี่เราก็โยงแอปเปิลมาหาเลขสี่นั่นเองนะคะตัวต่อไปเลยค่ะ ต่อไป เลขอะไรคะเด็กๆเลขห้าเลขห้าเราจะต้องโยง โยงไปหาอะไรคะโยงไปหาอะไรคะเด็กๆโยงไปหาผลของ สาลี่นะคะไม่ใช่ไม่ใช่โยงไปหาผลของ มะม่วงนะคะอันนี้คุณครูให้เด็กๆรู้จักคิดนะคะฝึกการคิดไม่ใช่คุณครูโยงผิดนะคะแต่ฝึกการคิดให้เด็กๆรู้จักการโยงนะคะเราก็จะโยงมาหา เลขห้าก็คือจำนวน สาลี่ห้าลูกเท่านั้นนะคะเลขห้าก็โยงมาหาสาลี่ห้าลูกนับสาลี่พร้อมกันค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะเลขห้านะคะทีนี้ต่อไปเลขหกค่ะเลขหกคุณครูจะใช้สีเขียวนะคะเลขหกเราก็โยงเลขหกมาหาผลมะม่วงนะคะมะม่วงก็คือช่องนี้นะคะมีมะม่วงอยู่หกผลนะคะเรามานับมะม่วงพร้อมกันค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าเห็นไหมคะเราก็จะได้คู่รูปภาพกับจำนวนตัวเลขนะคะตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เราจะมาโยงเส้น เลขเจ็ดนะคะเลขเจ็ดต้องคู่กับของกี่อย่างคะเจ็ดอย่างนะคะแต่วันนี้คุณครูแทนด้วยผลไม้นะคะเรามานับผลไม้ของช่องเลขเจ็ดนะคะว่ามีกี่ผลนะคะนับพร้อมกันค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเราก็โยงเลขเจ็ดมาหาผลไม้ที่มีเจ็ดผลนะคะต่อไปเลขแปดค่ะเลขแปดคุณครูออนแทนด้วยชมพู่นะคะเรามานับชมพู่พร้อมกันว่าจะมีชมพู่ทั้งหมดกี่ผลนะคะมาดูกันค่ะนับเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเราก็โยงเลขแปดมาหาชมพู่นะคะตัวต่อไปเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเลขเก้ากับเลขสิบนั่นเองนะคะเลขเก้าคุณครูก็จะแทนด้วย ผลของอ่ามะเขือเทศจำนวนเก้าผลเราก็โยงเลขเก้ามาหาผลของมะเขือเทศเก้าผลนั่นเองนะคะต่อไปเลขสิบค่ะเลขสิบคุณครูแทนด้วยดินสอนะคะดินสอมีทั้งหมดสิบแท่งนะคะลองมานับดินสอร่วมกันค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเราก็โยงเลขสิบมาหาดินสอสิบแท่งนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้เด็กๆการจับคู่ภาพกับจำนวนตัวเลขนะคะสนุกไหมคะเด็กๆสามารถให้คุณพ่อคุณแม่นะคะฝึกสอนที่บ้านนะคะเกี่ยวกับการจับคู่ภาพกับตัวเลขนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูก็ได้ได้ฝากเด็กๆให้เด็กๆไปนับจำนวนรูปภาพกับตัวเลขนะคะก่อนจบคลิปนี้คุณครูก็อยากจะฝากให้เด็กๆทุกคนนะคะรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะกินร้อนช้อนกลางล้างมือเวลาจะออกนอกบ้านก็สวมแมสด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ